โอ้หม้อเบอเริ่มเลยเพื่อนๆนี่ดู เป็นเครื่องในนะ เป็นเครื่องในเป็นตับ โอเคลูกชิ้นนี่โอ้โหคุ้มมากผมบอกเลยว่าคุ้มมาก จะมีเส้นอ่า อ่าเส้นเล็กนะครับวุ้นเส้นนะครับบะหมี่นะครับเส้นใหญ่นะครับแล้วก็มีขาวนะครับมาพร้อมกับผัก บุ้ง โอเคสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้พบเจอกับผมเหมือนเดิมนะครับเก่งกาจฟาดเรียบนะครับวันนี้จะมาฟาดนอกบ้านนะครับเป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับที่เราจะมาฟาดนอกบ้านกันนะครับวันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือถูกปากนะครับมาตามรีวิวเลยนะครับวันนี้เขาบอกว่าเริ่มต้นที่สิบห้าบาทนะครับแล้วก็มีหม้อไฟนะครับน่าจะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับเหลือประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเดี๋ยวผมไม่แน่ใจราคานะครับผมตามรีวิวมาเดี๋ยวไปรอดูกันเลยนะครับข้างในไปดูบรรยากาศข้างในกันเลยตอนนี้ผมอยู่หน้าร้านแล้วนะครับเดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศหน้าร้านวันนี้มาคนเดียวนะเพื่อนๆนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยไปอ่านี่ก็อยู่ที่หน้าร้านเลยนะครับก็จะมีที่จอดรถทั้งฝั่งตรงข้ามแล้วก็ฝั่งหน้าร้านนะครับ ร้านก็เป็นร้านกลางๆนะครับอยู่ติดกับอ่านี่นะครับ นี่ผมอยู่ในรถนะครับมองเห็นพอดีอยู่ติดกับอ่าแมนชั่นนะครับอยู่ติดกับแมนชั่นพานทองนะครับ นี่นะครับติดกับแมนชั่นพานทองข้างๆฝั่งนู้นก็จะเป็นเซเว่นนะครับซอยบ้านเก่านะครับ อ่านี่นะครับ อยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับไม่ไกลนะครับอ่าผมน่าจะเห็นสองสาขาแล้วนะครับที่ชลบุรีก็จะมีที่บางแสนอีกที่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นหน้าร้านนะครับเดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยครับโอเคครับเข้ามาในร้านแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับมีหม้อไฟตั้งเรียงรายเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับ ไปดูบรรยากาศข้างใน นะครับตอนนี้มันยัง อ่าบรรยากาศยังไม่เที่ยงนะครับสายๆนะครับคนก็ยังไม่ได้แน่นมากนะครับ บรรยากาศน่ากินมาก โอเคพี่ตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นอยู่ไหมครับ โปรโมชั่นเป็นหม้อไฟใช่ไหมครับ
ค่ะหม้อไฟ
อ๋อธรรมดาเริ่มต้นที่สิบห้าบาทใช่ไหมครับ
ค่ะสิบห้า
อืม
ห้าสามสิบ
อ๋อสิบห้า ยี่สิบห้าสามสิบหม้อไฟเท่าไหร่ครับตอนนี้
ราคาปกติ ร้อยห้าสิบบาทแต่ถ้าขายพิเศษอีกลดเหลือร้อยยี่สิบ
อ๋อตอนนี้เหลือร้อยยี่สิบ โอเคครับมีแบบไปทานบ้านได้ด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ
อ๋อเอาหม้อไฟไปบ้านนี้เหรอครับ <laughs> โอเคพี่เดี๋ยวผมเอาหม้อไฟ ชุดหนึ่ง โอเคเดี๋ยวผมไปนั่งเลยแล้วกัน นี่นะครับเพื่อนๆก็จะมี ผักมีถั่วงอกนะครับเป็นโหระพงโหระพานะครับ ดูข้างในเดี๋ยวผมไปนั่งรอกันครับ โอเคเพื่อนๆเราได้มุมดีๆแล้วครับดุม work work ตอนนี้คือเราก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวนะครับนะครับหม้อไฟนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับ โอเคเพื่อนๆตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวเราก็มาแล้วนะครับโอ้โหหม้อเบอเริ่มเลยเพื่อนๆร้อยยี่สิบบาทมันคุ้มมาก โหเดือดปุดๆเลยนะเพื่อนๆนี่ดู เป็นเครื่องในนะ เครื่องในเป็นตับ โอเคลูกชิ้นนี่โอ้โหคุ้มครับผมบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับมาพร้อมนี่นะครับ แคบหมูนะครับพร้อมกับผักแล้วก็เส้นนี่นะครับ จะมีเส้นอ่า อ่าเส้นเล็กนะครับวุ้นเส้นนะครับบะหมี่นะครับเส้นใหญ่นะครับแล้วก็มีขาวนะครับมาพร้อมกับผัก บุ้งถั่วงอกลวกนะครับโอ้โห โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมากินกันเลยนะครับมานี่หม้อไฟใหญ่ โอ้โหเพื่อนๆ นี่ โอ้ โอเคนะครับและมาพร้อมกับ แคบหมูเพื่อนๆอ่า แล้วก็ นี่เลยนะครับ โอเค อันดับแรกเดี๋ยวเราปรุงกันไปก่อน ปรุงใส่นี่เลยนะเพื่อนๆอืม ใส่ของเราพานะ ถั่วงอก เราปรุงไปเลย จะชิมแคบหมู อืมแคบหมูกรอบมาก อืม คือเราต้องชิมก่อนนะเพื่อนๆการจะมากินข้าวนอกบ้านเนี่ยมันต้องชิมก่อนนะครับก่อนปรุง เพื่อนๆเข้มข้นมากคือผมจะเติมแค่ น้ำปลาผมจะไม่เติมแล้วนะเพื่อนๆมันจะเข้มข้นอยู่แล้ว ผมชอบเปรี้ยวผมจะเติมแค่น้ำส้มสายชูพอ คือมันเข้มข้นอยู่แล้วก๋วยเตี๋ยวเรือนะเพื่อนๆโอเคนะครับไม่ต้องปรุงกันเยอะแยะครับใส่แค่นี้พอ โอเคลืมมันด้วย <laughs> พริก ผมจะไม่ใส่พริกเยอะนะพอ เพื่อนๆใส่แค่นี้รู้เรื่องแล้วนะครับ ชิมดู เอาสำหรับผมว่าอร่อยแล้วนะเพื่อน อืมโอเคครับพูดเยอะแล้วลุย เริ่มที่ เส้นเล็กกันเพื่อนๆโอ้โห โอเค โอเคนะเพื่อนๆลองเส้นเล็ก เดี๋ยว อืมชิ้น ชิ้นหมูอร่อยครับ เครื่องในกับเนื้อ อืม เอา ลุย อืม อืมใช้ทัพพีแทนช้อนเลยแล้วกันครับ อืม หมูกรอบอร่อย แคบหมู อืม อืม อืมร้อนแล้ว อืม แบบสักครู่ครับ อืมโอเค เบือเส้นเล็กหมดแล้ว ต่อไปเรา จะมาต่อ วุ้นเส้นนะครับ อืม เส้นห้าอย่าง เครื่องแน่นๆ อ่ะ อืม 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 อันนี้ก็อร่อยนะเบื่อเครื่องในตรงไหนมันไม่รู้นะกึดกึดกึด อืม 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 เจ้าของร้านถามผมว่า <coughs> มาคนเดียวเหรอ ผมก็เลยถามกลับไปว่ากลัวผมกินไม่หมดเหรอ ลองดูครับมันจะหมดไม่หมดครับ โอเควุ้นเส้นจบไปแล้วครับ เรียงตามลำดับครับ มีเหลือง มาเพื่อนๆ โอ้ ผมว่าคุ้มมากนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาท มาเพื่อนๆมา มีเหลืองไป เหนียวนุ่มครับ ตับ คนเริ่มทยอยมานะครับ คนเริ่มมาเยอะแล้ว เส้นก๋วยจั๊บเส้นใหญ่นะเพื่อน ลูกชิ้นอีกหนึ่งก้อน มาต่อเลยเพื่อน คนกำลังมาเยอะนะครับตอนนี้เป็นที่จับตามองครับ โอเคครับเส้นสุดท้าย มีขาว ผักเติมผัก สุดท้ายแล้วเส้นสุดท้ายแล้วเพื่อน หมดหม้อพอดีเอา พิซซ่าไตเรียบเลยนะทุกคน เอาเกลี้ยงนะครับ โอ้โห โอเคครับ เหงื่อเริ่มออกแล้วร้อนครับ มาเพื่อน สุดท้ายอ่ะ ตะแคงไม่ได้นะครับ มีขาวเพื่อนๆมีขาวสุดท้ายจัดไป หมูกรอบแคบหมูก็หมดแล้วนะเพื่อนๆไปเลย เรียบร้อยเพื่อนๆ ไม่มีเหลือ สดน้ำสักนิด เกลี้ยงนะเพื่อนๆนะโอเคนะครับ จบกันไปสำหรับ อี พี นี้นะครับฟาดนอกบ้านก๋วยเตี๋ยวเรือ ถูกปากนะครับอมตะซิตี้นครนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเนาะก็จบกันไปเท่านี้โอเคเพื่อนๆบ๊ายบายนะแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ เพื่อนๆดูคนเริ่มทยอยมากันแล้วนะเพื่อนๆโอ้โหเริ่มเยอะแล้วนะครับดีนะครับผมมาถูกจังหวะคนไม่ได้เยอะนะครับ โอ้โหเริ่มมากันเพียบเลยนะครับ โอเคนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้า อย่าลืมแวะมาอุดหนุนได้นะครับ ตามพิกัดในคลิปเลยนะครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย